เรียบร้อยครับทุกคน เอาหมออ้วน
ฮะ
น้องครีมสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้นี่น้องครีมนะครับทุกคนสวัสดีหน่อยครับเอาสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อออโต้ครับ
ชื่อออโต้นะครับลูก ไป ปาดอันนี้ก็น่าปลาเหมือนกันทุกคน ไก่ตุ้มหนึ่งเนาะ เมื่อกี้บ่าวไทยก็หยุดกล้องไปให้สาวเปียใส่ไป2-3 ตุ่มมันก็มีอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ กระโดดลง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 19 แล้วนะครับ เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2566 ครับผม หลังจากห่างหาย ไปนานเลยกับการใส่ตุ้มกุ้งที่สระยายครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาใส่ตุ้มกุ้งครับผม ที่สระยาย ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าแล้วครับ5 โมงเย็น ตุ้มเยอะมากครับทุกคน เยอะเหมือนเดิมรอบนี้ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่บ่าวไทยไม่ได้นับ หัวอาหารใช้เป็นหัวอาหารอะไรสาวเปีย
อาหารปลาดุกค่ะ เม็ดเล็ก
สาวเปียก็ใช้เป็นหัวอาหารปลาดุกแล้วครับ เม็ดเล็ก รอบนี้ ก็คลิปวันนี้ก็จะได้ลง <coughs> ช่วงสายๆของวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงสายๆของวันที่ 20 ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่แน่ใจว่าจะไปไหนหรือเปล่า หรือว่าจะไปตกปลาเพราะว่าไปตกปลาก็กว่าจะกลับก็เย็นครับผม ลงคลิปก็ลงไม่ทัน ก็ จะลงเป็นวันพรุ่งนี้ครับผมถ้าเกิดได้ไปตกปลา ถ้าพรุ่งนี้ได้ไปตกปลามะรืนก็จะเอาคลิปตกปลาไปลงวันมะรืนครับผม ก็ รอติดตามรับชมนะครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียขออนุญาตไปใส่หัวอาหารก่อน ช่วยกันจะได้ไวๆ หัวอาหารปลาดุกก็จะเป็นหัวอาหารเม็ดเล็กแบบนี้ครับ กลิ่นหัวอาหารปลาดุกก็จะแรงครับผม กุ้งฝอยก็จะชอบ สูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับ เวลาบ่าวไทยกับสาวเปียได้ก็ได้เยอะอยู่ครับผม ไปครับ เรียบร้อยครับทุกคน เอาหมออ้วน
ฮะ
น้องครีมสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้นี่น้องครีมนะครับทุกคน ใฝ่ฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับผม อยากออกกล้องมากเลย บอกให้ บ่าวไทยกับสาวเปีย บอกให้ ป้าเปียกับ ลุงเบียร์มาพามาถ่ายคลิปหลายรอบแล้ว มาครับทุกคน สาวเปียกับบ่าวไทยก็ใส่ตุ้มใส่อาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ สูตร ใส่ตุ้มเราก็จะเป็นหัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก นี่ที่เหลือบ่าวไทยก็จะถือไป หมอคิมนี่อยากมานานแล้วทุกคน นี่หมอโต้สวัสดีหน่อยครับเอาสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อออโต้ครับ
ชื่อออโต้นะครับลูก ไป สองคน คนละไซส์กันเลยนะครับ ห่างกันปีนึง หมอคิมกับหมอโต้ สาวเปียก็ถือตุ้มใส่ หมอคิมใส่ตรงไหนหมาน
ใส่
เอามาให้ลุงมาถือไปอันหนึ่งไปใส่อันหนึ่งมาเอานั้นมา เอาไปใส่อันหนึ่งเอามันหมานเด้อ พรุ่งนี้มาดูเด้อว่าหมานอยู่บ่ ไปให้น้องคิมไปใส่อันหนึ่งครับผม โอ้ยมาเยอะมากเลยพ่อใหญ่น่าจะเอาขึ้น ไม้นี่ปลา พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ว่าจะไปตกปลาครับทุกคนเพราะว่ากว่าจะกลับมาก็คงมืดคงค่ำ ก็เลยเอาคลิปใส่ตุ้มลงพรุ่งนี้ เอาตรงไหนเอาครีมเอาใส่ถ่ายอยู่เอา ดีๆเด้อดีๆเด้อจะตกน้ำเด้อปักดีๆปักแน่นๆ อย่าให้ล้มเด้อ แน่นแล้วบ่ สาวเปีย อย่างนอกนะ แน่นแล้วบอกมาคิม บางตรง เดี๋ยวกุ้งไม่เข้าอย่าไปฝั่งนู้นอีกอย่าไปฝั่งนู้นหน่อย พอละ โอ้ยเจ็บมือมาก เอาไปอีกอันนึงเอาไปใส่มุมฝั่งนู้นเอา
ขอหน่อยลุงเที่ย
โอ้ยโดนมือลุงโดนมือลุงเอาออกก่อนเอาออกก่อน เอาหยิบมาให้ลุงหมอโต้ไปอันนึงเอา หยิบมาให้ลุงอันนึง เอาหมอโต้ไปอันนึงเดินไปกับพี่คิมไปเอาไปใส่กันเอา ใส่ห่างๆกันหน่อยเด้ออย่าใส่ใกล้กันเด้อ ไปละ เด็กน้อยทั้งสอง ชื่อน้องคิม กับออโต้ เป็นลูกของแม่ใหญ่คนที่เคยออกคลิปเพจกับบ่าวไทยกับสาวเปียนะครับจะเป็นแม่ใหญ่หมวยที่บ่าวไทยกับสาวเปียเคยพูดถึงที่แกเคยพาบ่าวไทยกับสาวเปียไปหาเห็ด อันนี้ก็จะเป็น ลูกแม่ใหญ่ เป็นน้องสาวของแม่สาวเปียครับผม หมอคิมนี่ เป็นลูกของพี่ออน แทงห่างกันหน่อยเด้อ ปักลงให้ดีดกปักลงให้ดี เอาหมอโต้ไปใส่ตรงนู้นใส่ตรงที่ลงได้ดีๆเนี่ย กินไปทางนู้นก็ได้ไปเดี๋ยวให้ป้าเปียใส่อย่างนี้ นู่นทุกคนดูรอบสระเลยครับผม พรุ่งนี้ต้องได้ก้อยใหญ่นะ อีหลี ตรงไหนก็ได้ใส่โลดใส่ดีๆใส่แบบป้าเปียดูป้าเปียใส่ตรงๆ ไม่ลึกด้วยนะลูก เหยียบลงไปอีกลูกนี่ให้ป้าเปียทำให้ดูนู่น เออนั่นแหละ เดี๋ยวกุ้งมันไม่เข้า ระวังตกน้ำเด้อ
ไปที่ไปคุณก็ได้
น้องคิมนี่ความใฝ่ฝันนี่อยากเป็นยูทูบเบอร์ครับทุกคน บอกอยากทำอะไรนะอยากเป็น cast เกมบ่ อยากเป็นนัก cast เกมบ่
ไม่อยากทำ
โอ้เว้ยอยากเป็นนัก cast เกมมาเขินกล้องไม่ได้เลย ต้องกล้าพูดกล้าแสดงออกเลยอย่าเป็นยูทูบเบอร์นี่ ว่ารอโตอีกหน่อยเดี๋ยวลุงจะสอนทำคลิป ว่าบอก
นี่เหรอ
ให้ลุงเบียร์พาทำคลิปหน่อยเออตรงนั้นก็ได้ เออได้อยู่ได้อยู่ ยูทูบเบอร์ร้านตับด้วย ไปครับทุกคนก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่ากี่ตุ้มน่าจะเกือบ20อยู่แล้วครับผมว่า พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวพี่ก็จะมายามตั้งแต่เช้าครับประมาณ6 โมง ไปครับทุกคนไปรอลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้ เอา ตัดคลิปหน่อยตัดคลิปหน่อยเอา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเอา จะได้ปิดกล้องเอา
สวัสดี
สวัสดีครับผมชื่ออะไร
ผมชื่อ คิมครับ
<laughs> อันนั้นสวัสดีครับอะไรเอา
สวัสดีครับผมชื่อออโต้ครับ
ไปครับทุกคนกลับบ้านกัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกันในเช้าวันที่20นะครับทุกคน ก็มายามตุ้มครับผมตอนเช้า6 โมงกว่าครับผม เต็มสระเลยเห็นไหมทุกคน ตุ้มที่เราใส่ไว้ ใครใส่แล้วตุ้มมันอะ ต่อเปียบ่ ไม่โดนเลยบ่ โดนอยู่ไหม
ไม่มีกุ้งบ่ มีคนมายามก่อน ไม่มีนะไม่โดนเลย
คืออยู่แล้วล่ะเมื่อกี้ก็จะพูดอยู่ ว่าไม่โดนหรือเขามายามก่อนเนาะ มันอยู่ข้างทางครับทุกคน มันอยู่ข้างทางนะทุกคนมายามแบบว่า สมมติว่าอยากกินนะ สมมติว่าเขาอยากกินนะทุกคน ก็แค่มาจอดรถแล้วก็ยามสัก 2-3 ตุ้มก็ได้กินแล้วครับ ได้ก้อยหนึ่งละ ของหมอโต้กับหมอคิมบ่ นี่ของใครหมอคิมบ่
ไม่ถูกอ่ะ ไม่มีกุ้งว่ะ
ผมมาใส่กันบ่อยอยู่ป่ะเนาะ โอ้ยนิดเดียวเอง ไปหมานฝั่งนู้นป่ะ
มันได้อยู่ ไม่เยอะ
จะไปหมานฝั่งนู้นตีทุกคน
ได้อยู่หลังนี้
มันมีคนมายามจริงนะทุกคน
ไม่โดน
ตรงเสาเมื่อกี้ ตรงเสานู้นนี่ทุกคน เสาที่เอาไว้ ทำเถียงนี่ ไว้ตั้งบ้านนี่ เมื่อวานไม่มีมะม่วง ไม่มีถุงแจ่ว ไม่มีถุงอะไร ตอนเรามายามตอนเย็นเนาะ ไม่มี ตอนเช้ามาคือมี แถวนี้เป็นไร่ยายนะครับ คนทุกคนนี่เถียงยาย เป็นไร่ยายหมดเลยนี่
ได้ก้อยอยู่หรอ
เป็นไร่ของยายหมดเลยแถวนี้ นี่เป็นไร่ของยายหมดเลย ก็จะเป็นไร่ของตาของยายหมดเลยนะครับนี่ ถ้าเป็นของญาติญาติกันเองก็ เขาไม่มายุ่งหรอกครับ น่าจะเป็นคนอื่นผมว่า เพราะปกติใส่ก็ไม่เคยหายนะ
ว่า โดนอยู่
สาวเปียวน่าจะได้ก้อยอยู่ นี่ทุกคนตุ้มนี้ได้หลายอยู่ ได้ก้อยอยู่แล้วครับ รวมๆกัน ตุ้มมันได้ไหม
ได้
มันเอียงอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วบ่
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ได้อยู่ทุกคน นะ ตุ้มมานิดตุ้มมาหน่อยทุกคนเอ้ย น่าจะพอได้ก้อยอยู่แล้วครับ ดีนะเอามาใส่เยอะ ถ้าเอามาใส่นิดเดียว 7-8 หลังนี่ คงไม่ได้ก้อย แน่ๆนะครับ ป้าทุกคนดูตุ้มนี้ เยอะมากนะครับ ตุ้มนี้สำหรับ ตุ้มนี้นะครับ ทุกคน สำหรับที่ใส่วันนี้คือเยอะมาก ครับพี่ก็ลองใส่ไปกี่ตุ่ม 2-3 ตุ่มเนาะ
ค่ะ
หลังจากไม่ได้มาใส่ตุ้มนานครับทุกคน ได้ก่อยแล้วเด้อ แค่นี้ก็ได้ก่อยแล้วเนาะ
ค่ะ แต่ฝั่งนั้นมีหลาย ตัวเนี้ย
ไม่โดนเลยป่ะ
มีตัวใหญ่2-3ตัวเอาออกไปได้
นี่ก็ตัวใหญ่ โอ้ยมองไม่เห็น ทุกคน ก็มีตุ่มที่ไม่โดนด้วยทุกคน <coughs> ตุ่มที่แบบไม่โดนเลยนะครับ
ตรงนี้มีนิดเดียว
เอาออกดีกว่าปล่อยให้ตาย โอ้ยพุงร่วงไปแล้วอ้วนตัวใหญ่ด้วย ชึบ ชึบ
อ๋อ ไม่รู้
ที่ก้อยใหญ่เด้อทุกคน ได้เยอะไหมเนี่ย
ไม่เท่าไหร่หนูแถวโรงเรียนเยอะ
ตุ่มข้างหลังจะเยอะอยู่ครับทุกคน เยอะไหมมีไหม
มีนิดหน่อยมี2-3ตัว เยอะอยู่
ถือว่าได้อยู่นะทุกคน แต่ก่อนบ่าวไทยก็เคยกินนะครับทุกคน ก้อยกุ้งนี่ยำกุ้งโคโยตี้นี่ ตั้งแต่แพ้กุ้งมาก็ไม่เคยกินเลยครับผม กินไม่ได้นะครับรอบล่าสุดบ่าวไทยกินนี่โอ้ยถามสาวเปียจ้ะล่ะยัดยาแก้แพ้ไป 2-3 เม็ด เยอะมากนี่ ก็ได้อยู่ คันคอครับทุกคน ถ้ากินเยอะกว่านั้นก็จะผื่นขึ้น อาจจะต้องไปโรงพยาบาล นู่นตัวหนึ่งนู่น
ตายดมๆเลย
เยอะเด้อทุกคน
ไม่มีเท่าไหร่แถวนู้น
แถวนี้จะมีอยู่ทุกคนนี่ ตุ่มพวกนี้นี่ ปาดอันนี้ก็น่าปาดเหมือนกันทุกคน ไก่ตุ้มหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้บ่าวไทยก็หยุดกล้องไปให้สาวเปียใส่ไป 2-3 ตุ่มมันก็มีอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ กระโดดดงๆเต็มเลยข้างล่าง เดี๋ยวบ่าวไทยจะเก็บทีหลัง น้องขึ้นทีหลัง นี่ตรงนี้ก็หลายอยู่ นี่ เยอะนะครับนี่ ติดตรงข้างล่าง ชอบไปติดอยู่ตรงขอบทุกคน นี่ตรงนี้มีอยู่ ตรงสุดท้ายครับ ได้ก้อยใหญ่เด้อทุกคนว่าจะไม่ได้ มาอยู่ครับ ว่าจะไม่หมานก็หมาน
ว่า
ป๊าดทุกคนครับดู เลยก้นถังมาแล้วครับถังมันใหญ่นะครับไม่ได้ถังเล็กนะครับทุกคนถ้าเอากระติกเขียวมาก็จะได้เกือบครึ่งอยู่แล้วครับเพราะกระติกเขียวมันกระติกเล็ก เอาเปรียวกระป๋องนี้มาเพราะว่ากลัวน้องกระโดดออก ป๊าดหมานมากทุกคนเลย เป็นที่น่าพอใจมากได้ก้อยใหญ่อยู่แล้วครับ สุดยอด เอาละครับทุกคน คลิปวันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง มาหาใส่ตุ้มที่สายยายเหมือนเดิมครับทุกคน ก็คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ว่าจะไปตกปลาครับ คลิปตกปลาวันนี้ถ้าเกิดสมมติได้ไปตกนะครับก็จะเอาไว้ลงคลิปของวันที่21ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับทุกคนก็เพราะว่ากว่าจะตกเสร็จกว่าจะกลับมาก็เย็นพอดีครับลงคลิปก็จะลงช่วงดึกๆเหมือนตอนวันก่อนเนี่ยครับก็เลย กะว่าเอาไว้ลงพรุ่งนี้ดีกว่าไว้ลงช่วงสายๆแบบ9 โมง 10 โมง เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ